สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับแฟน PES แฟน Winning ทุกๆคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยครับตอนนี้ผมเอา Option File ตัวล่าสุดหรือว่าจริงๆมันออก มาแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้เป็นช่วงที่ปิดตลาด นักเตะช่วงกลางฤดูกาลนะครับ ก็ หลายๆทีมก็ เป็นมาแล้วเดี๋ยววันนี้มาดู ทีมของไมอามี่ครับมาดูลุยโซเลสแล้วก็ Messi นะครับนี่ครับก็ลุยโซเลสก็มาเรียบร้อยครับ <coughs> มาดู ยูนิฟอร์มครับ ก็ Option File ที่ผม ได้เอามาลงครับ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับช่วยเข้ามาดูแล้วช่วยแชร์ก็โอเคนะครับ นี่ครับยูนิฟอร์มครับ <coughs> ก็ อย่าง Messi ก็ <coughs> ดูค่าพลังก็อย่าไปตกใจนะเพราะว่าผมตอนนี้ผมเล่น Master League ผมเลยตั้งค่าไว้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เป็นผลกับ Option File ที่ เพื่อนๆที่จะโหลดไปเอาไปลงนะครับมันไม่ใช่แบบ มันจะไม่ขึ้นค่าพลังเยอะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าเองนะครับ ออกมาดู เราจะมาดู ออกมาดูก็ เดี๋ยวจะมาดู ผมจะมาดูทีม ของลีกซาอุบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเจอกับ ทีมไมอามี่ครับ เดี๋ยว รอโหลดสักหน่อย คือผมเล่นเป็น ฝั่ง ตัวขวานะครับแต่ตัวซ้ายผมจะเลือกเป็นทีมของ AI นะครับ เดี๋ยวมาเอาทีมของ Neymar ครับ เจอแล้วครับทีมของ Neymar เดี๋ยวมาเอาทีมของ อินเตอร์ไมอามี่ทีมของลิโอเนล Messi ครับ คือก็หลุยส์โซเลสก็ มาเรียบร้อยนะครับ มาดู ยูนิฟอร์มนะครับ นะชุดยูนิฟอร์มเดี๋ยวเปลี่ยนของ Neymar ก่อน <coughs> สุดเนี่ยครับ ตรงปกครับเลือกสนามแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วน Option File ที่เพื่อนๆที่ต้องการ อยากได้ก็สามารถทักมาหาผมในเพจผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง ผมจะ ลงวิดีโอลิงก์ตัวนี้ ในเพจนะครับ มาดู Messi ไม่ต้องตกใจนะครับค่าพลังของ Messi คือผม ตัวนี้ผมตั้งค่าเองครับไม่เกี่ยวกับ ใน Option File ครับ <coughs> โอเค คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ ไม่ค่อยได้เอามาลงถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วครับ Option File ครับ แค่ไม่ได้เอามาลง ต่อเนื่อง ให้ดูใน YouTube นั้นผมก็ ช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆครับ โอเคตอน นี้
Well, a very good evening to you as you join us for tonight's live game.
เรามาเจอกันนัด <coughs> ที่ทุกคนรอคอยครับสำหรับทีมของ
Unfortunately, our weather forecast is somewhat less than promising.
ลีกซาอุแล้วก็ทีม ของจาก
We're told to expect intermittent spells of heavy rain,
เมเจอร์ลีก สหรัฐอเมริกาครับ
which might very well impact on the quality of the football later.
ทีมของ Neymar ครับตอนนี้จะลง สนาม เจอกับทีมของเลโอเนล
Certainly add a new dimension, especially for those players who like to keep hold of the ball.
เมสซี่ครับ 31ตัวจริงของ 2ทีมก็
Few anxious faces hoping it will all somehow stay away, but I have to tell you that we are told
มา ยูนิฟอร์มก็ ฤดูกาลนี้ครับ ทีเด็ดของ
is an extremely unlikely scenario.
ไมอามี่แน่นอนครับมีนักเตะสตาร์จาก
The city of Basel, known
ตัวเก่าจาก บาร์เซโล นามาทั้ง
so much for its beauty, and that beauty certainly extends to the stadium.
3-4 คนครับ มี อาบาแล้วก็ Messi
A mouth-watering game this between two very high-quality sides.
บูสเกต ครับ แล้วก็
A treat for everybody here.
ศูนย์หน้า อย่าง หลุยส์โซเลสครับ
Yes, Peter, it's a shame it's only a friendly, but then again, that may help us
ทาง ฝั่ง อาติฮาร์ด ก็
see a more expressive attacking contest.
ไม่น้อยหน้าครับ
And I'd be prepared to settle for a clash of
มี Neymar อยู่แล้วครับ แล้วก็นักเตะหลายคนครับ
lesser intensity in favour of lots of flair,
มาดูอินเตอร์ไมอามี่ผม
skill and plenty of tricks
ที่ผมจะเล่น
and a few goals. I suspect I've probably overstretched my
สักแป๊บนะ ครับ ก็สำหรับ ใครที่
level of greed here.
ดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็ รบกวนจริงๆครับดูคลิปผมให้จบด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำ
There's the whistle.
เอามาแจกครับ เกมเริ่มครับ
Jim, who do you reckon is pivotal?
Yeah, Milinkovic-Savic. I'll be keeping an eye on.
ตอนนี้บอลก็มาถึงริโอครับริโอเนี่ยโอ้โห
Messi.
Neymar ก็ต้องตามครับรุ่นพี่ครับ นี่ครับ Neymar ครับ
Messi proving impossible to wrestle off the ball.
ตามครับ Messi ไปยัง ได้อยู่ครับ Messi แต่ตรงนี้ไม่ผ่านครับโอ้โห
Mitrovic.
หัวแทบกระเด็นเลยครับ
Real chance to break.
มาดูจังหวะการครองบอลของ Messi ครับเจอกับ Neymar ครับตอนนี้ครับเนี่ย โอ้โหไปบอล Neymar ก็พยายามประกบครับ วิ่งแฉกเข้าไปแล้วก็เดินไปแล้วนี่จะ แตะรอดครับไม่ผ่านครับโอ้โหสะดุ้งเลยครับ ริโอ ดูยูนิฟอร์มนะครับชุด แข่งฤดูกาล นี้นะครับของทั้งสองทีมด้วยนะครับ ก็ออกบอลมาจังหวะนี้บอลมาถึงริโอครับริโอเน
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ล ล็อกมาก็ จ่ายมาครับ
Look, he's offering an apology to his teammate who's clear.
ไปครับ โอ้โหโดน ทำฟาวครับลูกนี้ครับ
It's a foul. Free kick's been given.
แหม ขึ้นสนามให้ Messi เตะครับไม่ได้ครับ ก็ อย่างที่เห็นครับในชุดที่ผมจะเอาลงให้ดูเนี่ยก็ เราเห็นกันอยู่ครับว่า ก็ ใคร
Wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game.
เห็นอยู่ ก็อย่าลืมกด ไล ค์ให้ผมด้วยนะ
Well, I think both teams probably feel it's too early for either to start taking real risks.
ครับ บอลอยู่ที่ลีโอเน ลเมสซี่
So they're still very much in a phase of testing the waters and
ยังไงครับ Messi ยังไงครับ เอาครับโอ้โห โดน
sizing each other up.
นี่ครับยัง
Can't get the better of his opposite number.
โอ้โห
Well, the crowd clearly like what they...
ก็ดูจังหวะนี้ครับ Messi ครองบอลแล้วก็เป็น Neymar นี่ครับมาตามครับ โอ้โหโดน2ตามครับยังไม่ได้บอลจังหวะแบบนี้ โอ้โหยังบืนไป เลข10เจอเลข10ครับไปยังไปได้ต่อครับแล้วก็ โดนสกัดลูกแบบนี้ครับโอ้โห Messi ครับ พอตัดภาพมาก็บอลอยู่ที่ Messi ครับ
Messi.
ไปล็อกซ้ายโอ้โหโดน
Oh, he's going to be pulled back for that one.
ไม่ ครับไม่ผ่านครับจังหวะแบบนี้ เป็นฟรีคิกนะครับ
Referee has resisted the temptation to go to his pocket.
ของทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ครับ
It's just a stern lecture.
Yeah, we guessed that this scenario could take place because he's up against pace.
โอ้ บอลที่เมสซี่ ก็ อันตรายแล้วครับดู ครับ แย่จังหวะแรกครับ ก็มานี่ครับยัง บอลเมส ซี่
Now it's Messi. Has a go!
ยังไง
And that's caused a worry or two.
เป็นลูก
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out he was.
เตะข้างครับ โคเนอร์ครับ
Messi with the opportunity to showcase his dead ball craft.
ให้มา บอลมาที่ Messi เมสซี่
Time to deliver.
ยังไป Messi ไปครับไปอยู่ครับวิ่งครับ
Messi.
ยิงโดนบล็อกลูกนี้ครับโอ้โห มาดูภาพช้าครับที่บอลกับเท้า Messi ครับ ก็ที่ผมจะให้ดูก็ให้ดูอยู่ที่ยูนิฟอร์มนะครับก็ ตัดเข้าในแต่ว่าไปโดนบล็อกก็จังหวะแบบนี้ก็ยัง ทำอะไร ไม่ได้ครับ โอเคครับตอนนี้อ้อก็ออกไปที่หน้าต่างนอกครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้วครับผมจะอัด ในช่วงท้ายนะครับสำหรับใครที่เล่น PES รุ่นเก่าหรือว่าเล่น Winning หรือว่า PES 2021 อยู่ตอนนี้ก็ ไม่มีแผ่นก็หาซื้อแผ่นได้นะครับ ก็ขอให้เล่นด้วยความสนุกครับช่วงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ ยังเล่นอยู่ก็ ทักหาผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ โอเค สุดท้ายแล้วกันด้วย ฝากด้วยนะครับ ช่วงกลางฤดูกาลนะครับ อินเตอร์ไมอามี่